สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับมะม่วง Mango Gaming อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม Euro Truck Simulator สอง นะครับเพื่อนๆ ก็ ถึงคิว test เจ้า เอ็ม พี สี่ นะฮะ Mercedes-Benz Actros นะฮะ เอ็ม พี สี่ ตัวนี้นะฮะ ได้มาตรฐาน BlueTEC Euro หก มาด้วยนะ นี่เป็นไงฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่รหัสเครื่องเขา <laughs> บูเทคบูเทค <laughs> แต่น่าจะได้ยูโรหกมาอยู่แล้วนะ ไม่งั้น ไม่งั้นไม่น่าจะติด ป้ายแบบนี้นะฮะ หรือว่ายูโรห้าผมไม่แน่ใจนะฮะ หรือว่า European Cup เฮ้ไม่ใช่ อันนั้นบอล <laughs> นะฮะ ก็ คอนเทนต์นี้ผมมี test ไปสอง อี พี แล้วเนาะ เจ้าดับนะฮะ ดับตัว เอ็กซ์ ดี กับ เอ็กซ์ จี Plus นะฮะ ตัวเครื่องตัวท็อปของเขานะ ตัวท็อปของเขาจะเป็น เอ่อตัวนั้นจะเป็นห้าร้อย ห้าร้อยสามสิบแรงม้านะครับ กับสี่ร้อยกว่ากว่าผมจำไม่ได้แล้ว ส่วนเจ้า Mercedes-Benz ตัวนี้นะฮะ ตัวท็อป เครื่องตัวท็อปของ เอ็ม พี สี่ ตัวนี้จะเป็นหกร้อยยี่สิบห้าแรงม้านะครับเพื่อนๆหกร้อยยี่สิบห้าแรงม้านะ แต่ว่าเกียร์ มันไม่มีเฟืองท้าย สามจุดศูนย์แปด ตัวนี้จะเป็น สองจุดเจ็ดสาม นะฮะ สิบสอง speed สองจุดเจ็ดสาม นะ ก็ไม่เป็นไรฮะ ลองดูผมก็อย่างที่อย่างที่บอกนะ ผม test ตาม condition เดิมของรถเลยฮะ รถในเกมเลยนะฮะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะฮะ ไม่ได้ใส่ mod อะไรทั้งสิ้นนะ ซื้อรถมาไม่ไม่มีเปลี่ยนอะไรเลยนะ เปลี่ยนแค่ ให้เป็นเครื่องตัวท็อปของเขานะ เครื่อง แรงม้าสูงสุดของของรุ่นเขา แล้วก็ เกียร์เกียร์นี่ พยายามจะใช้ สิบสอง speed แต่ อย่างอันเนี้ยมีแค่เฟืองท้าย สองจุดเจ็ดสาม ก็ก็เอาอันนี้นะฮะ มากที่สุดเนาะ มันจะมี สามจุดสี่สอง เอ๊ะหรือผมเอา สามจุดสี่สอง มา ผมจำไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตอน อผมลงรายละเอียดรหัสเครื่องแรงม้าเครื่องแล้วก็ เกียร์ไว้ให้ใน description ด้วยนะครับเพื่อนๆเนาะ ตัวนี้ผมก็มารับ งานที่เมืองวอสอ่าไม่ใช่โพสโพสโพสนานนะโพสนาน เพราะว่าผมไปรับที่วอซอแล้วมันไม่มีวิ่งมานี่เนาะ มันมีแต่แล้วมากกันแค่เก้าตัน ผมก็เลยมารับที่ โพสนานเดี๋ยวจะวิ่งย้อนกลับไปวอซอนะฮะรู้เส้นทางก็เหมือนกัน มีสี่ที่เก็บเงินเหมือนกันนะฮะสี่เรียกอะไรนะสี่ด่านเก็บเงินเหมือนกันนะครับ เนาะก็ตัวนี้งานเป็น งานเป็นพลาสติกนะฮะ การเนียวการการนูพลาสติกการนู มันมันมันแปลว่าอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวไงผมเขียนไว้ในให้ description แล้วกันนะฮะ เนาะตัวนี้หางก็เป็นหางแบบ น่าจะเป็นหางใส่พวก ผงนะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะฮะไม่น่าจะเป็นใส่พวก เขาเรียกอะไรนะ น้ำหรอกครับเพราะว่าถ้าถังน้ำมันจะเป็น กลมๆแล้วก็ ข้างล่างมันจะเสมอกันนะแต่ถ้าเป็นผงเนี่ยมันจะเหมือนทำเป็นกลวยไว้ให้เพื่อมาโหลดสินค้าลงตรงนี้นะฮะแล้วก็ดูดออกด้านท้ายนะครับเนาะ ถ้าข้อมูลผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกกันได้แนะนำกันได้นะฮะผมยินดีรับฟังนะครับ ก็เช่นเคยฮะเดี๋ยววันนี้เราจะวิ่งกันสองร้อยสามสิบห้ากิโลนะ และรูทเส้นทางนี้จะอยู่ประมาณนี้นะฮะสองร้อยสามสิบสี่ สองร้อยสามสิบห้ากิโลนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนถึงปลายคลิปแล้วผมจะสรุปตัวเลขว่าเจ้าคันนี้กินน้ำมันกี่กิโลลิตรนะครับเนาะเรา test กันไปแล้วสองรุ่นนะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามนะครับไป แล้วอย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้ารุ่นไหนยี่ห้อไหนมันเป็นเครื่องตัวเดียวกันผมก็ ข้ามนะครับไม่ test นะขอเป็น test เครื่องคนละ คนละรุ่นแล้วกันนะ อย่างเจ้าเบนซ์ตอนนี้ในโชว์รูมก็มีขายอยู่รุ่นเดียวแล้วครับคือรุ่นนี้ เอ็ม พี สี่ นะ เอ็ม พี สาม เป็นรถยุดคาไปแล้ว ออกได้ไหม โอเคได้ครั้งนู้นเขาน่าจะจอดให้เราอะ เกียร์ผมขับเป็นเกียร์ออโต้นะเพื่อนๆให้รถก็จัดการของเขาเองนะฮะ ไม่ยุ่งไม่ยุ่งกับเกียร์เลยนะเหยียบคันเร่งเบรกแล้วก็บังคับพวงมาลัยอย่างเดียวนะ เดี๋ยวรอไฟแดงนิดนึงเนี่ยปกติเจ้าสอง อี พี นั้นนะผมจะวิ่งจาก วอซอมาโพสต์ลานนะ แต่ว่าเที่ยวนี้ไม่มีงานมามีครับมันมีงานมาแต่น้ำหนักมันน้อย น้ำหนักมันเก้าตันนะซึ่งมันไม่ได้อยู่ใน condition ที่ผมเลือกไว้ทดทดลองนะ อ่าเดี๋ยวเราปรับไปที่หน้าอัตราการกินน้ำมันดีกว่า อ่าที่หน้าจอเราดูเฉลี่ยแล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันเราไปดูปลายทางเอาเป็นหลักนะ ตอนนี้มันขึ้น หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร แต่ว่าผมขับจากเอ่อกาลาดมาด้วยฮะ ขับจากกาลาดมารับงานที่บริษัทนี้ อ่าตรงนี้ไม่มีสัญญาณไฟฮะเลี้ยวได้เลย ตัวนี้เครื่องแรงม้าเยอะกว่าเจ้าดาร์ฟนะฮะ หกร้อยยี่สิบห้าม้าเลย เครื่องตัวท็อปเขา เราเลี้ยวนี่นะฮะ โอ้ให้ โอเคเขาชะลอให้ฮะ จัดไปเปิดไฟขอบคุณเขาหน่อยฮะ ฟ้ามืดๆผมเปิดไฟไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวโดนตำรวจจับอีกนะ น้ำหนักตัวนี้เท่ากับที่ผมเทสเจ้าตัวดับ เอ็กซ์ ดี นะฮะดับ เอ็กซ์ ดี ดับ เอ็กซ์ ดี ตัวนั้นเครื่อง สี่ร้อยยี่สิบเก้า แรงม้า ตัวท็อปสุดของเขานะ เครื่องท็อปสุดของเขาจะเป็น สี่ร้อยยี่สิบเก้า นะ เกียร์ สิบสอง speed สามจุดศูนย์แปด เหมือนกัน น้ำหนักเท่ากันนะ ยี่สิบสี่ ตัน แต่เจ้า X เอ็กซ์ จี พัทตัวนั้นผมได้ ยี่สิบ ยี่สิบ ตัน เราบวกลบกันนิดหน่อยนะ แต่ปรากฏว่าเจ้า เอ็กซ์ ดี ประหยัดกว่า เอ็กซ์ จี นะ ด้วยเครื่องแรงม้าที่น้อยกว่าหรือเปล่าไม่รู้ แต่มันแบกน้ำหนักเยอะกว่านะ แบกน้ำหนัก ยี่สิบสี่ ตัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพื่อความเพลิดเพลินนะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ต้องถกเถียงกันนะฮะว่า อันไหนมันกินน้ำมันเยอะหรือน้อยกว่า ผมลองมาแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ ลักษณะการขับของเพื่อนๆ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ อันนี้ผมก็เทสเพื่อความเพลิดเพลินให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ แต่เกียร์รู้สึกเกียร์ เกียร์สิบสองนี่เขาจะยานน่าดูเลยนะ ผมจะลงไปวิ่งที่แปดสิบเหมือนเดิมนะฮะ เมื่อกี้เร่งแซงมานะ cruise control ไหมฮะ โอ้ข้างหน้ามีทำทาง มันทำไม่เสร็จสักทีนะตรงนี้นะ ผมวิ่งผ่านหลายรอบแล้วนะ <laughs> อ่าขับตามความเร็วที่กำหนดนะเพื่อนๆ แปดสิบ นี่ผมใช้ cruise control นะเพื่อนๆ โอ้แต่ตัวเลขที่หน้าหน้าจอนี่ยังไม่ถึงเลขสองเลยนะ <laughs> นี่ตอนนี้ หนึ่งจุดเจ็ด นะฮะ เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆดู เนี่ย หนึ่งจุดแปด เดี๋ยวมาสรุปกันตอนท้ายฮะ อันนี้ดูเป็น ข้อมูลอ้างอิงคร่าวๆได้นะ reference คร่าวๆได้ ว่าขณะที่รถวิ่งอยู่ตอนนี้มันขึ้นเท่าไหร่ เราจะไปสรุปกันตอนสุดท้ายเลยฮะ เอา กิโลทั้งหมดที่เราวิ่งหารด้วยน้ำมันที่ใช้ไปนะ เพราะว่าไอ้ตัวเลขที่มันสรุปตอนเราส่งงานคือมันจะ นับตั้งแต่เรารับงานออกจากบริษัทไปจนถึงส่งงานนะ อันนี้ก็เหลืออีกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดกิโลครับ ใกล้ถึงละ อ่าเห็นเลขสองแล้วครับเลขสองมาแล้ว กำลังจะ เข้าด่านเก็บตังค์ที่สองเนี่ย เราไปเลนนี้เลยแล้วกันนะ เพิ่งจะเห็นเลขสองนะฮะเบรกออกตัวอีกแล้ว <laughs> โอ้โหคันหน้าเขาจะรอ ผมไม่อยากจะแซงนะแซงเดี๋ยวเขาก็แรงอีกนะ เนี่ยเบนซ์ เอ็ม พี สาม เรา เอ็ม พี สี่ นะเดี๋ยว <laughs> แซงรุ่นเก่านะฮะ ขอเข้านะฮะ แล้วเราก็ลงไปขับแปดสิบ เจอด่านเก็บตังค์อีกแล้วโอ้โห เพิ่งจะแซงมาเนาะ ตอนนี้ตัวเลขดีสุด ที่แดชบอร์ด สองจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตรนะที่เห็นดีสุดนะตอนนี้นะ ผมว่าน่าจะไม่เกิน สองจุดสาม มาคันนี้ โอ้ถือว่ากินเลยนะ ถ้าเทียบกับ อ่า ดาร์ฟ เอ็ก จี กับ เอ็ก ดี เนี่ย เอ็ก จี พัทนี่ได้ สองจุดห้าหนึ่ง นะ ส่วน เอ็ก ดี สองจุดหกหก กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้ สองจุดหนึ่ง เอาเรื่องนะเบนซ์เนี่ย วิ่งใกล้ๆอ่ะไม่เห็นผลนะเพราะมันเป็นจุดทศนิยมนะ แต่ถ้าวิ่งไกลๆก็รู้เรื่องฮะ ถ้าเพื่อนๆสาย simulator ก็ไม่อาจจะไม่ค่อยถูกใจเบนซ์เท่าไหร่ <laughs> กินน้ำมันเนี่ย ยังฮะยังไม่จบเดี๋ยวจะมียี่ห้ออื่นๆตามมาสแกนเนีย วอลโว่ แมนเนี่ย เรโนเดี๋ยวผม test ให้หมดเลยนะทุกยี่ห้อนะ อีกสามสิบกิโลถึงแล้ว น่าจะมีด่านเก็บตังค์อีกด่านนะ เพราะเมื่อกี้เราออกจากด่านที่สามมา ใกล้ๆใกล้ๆจะเข้าเมือง วอร์ซอมีอีกด่านนึง ทั้งหมดมันสี่ด่านนะเส้นนี้ ระยะทางแค่สองร้อยกิโลด่านเก็บเงินสี่ด่านเลยเพื่อนคิดดูดิ เนี่ยพูดถึงก็เจอเลยข้างหน้า เอา ไม่เหยียบอีก ตอนออกตัวนี่ผมเหยียบคันเร่งแค่ครึ่งเดียวนะฮะ ไม่ได้เหยียบสุดนะ โอ้ยรถตำรวจอยู่ข้างๆเลยฮะ เนี่ยมันกินน้ำมันช่วงเกียร์สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยนะมันยานนะ ช่วงต่อเกียร์มันยานนะ เราเลี้ยวขวาตรงนี้แหละฮะ นะบริษัทโพสเปดนะ ผมจะกดส่งเลยนะเพื่อนๆ กดส่งงานเลยฮะเพราะว่าเพื่อความยุติธรรมของแต่ละ รุ่นนะฮะ ไม่ต้องถอยจอดนะเพราะว่า แต่ละบริษัทที่ถอยจอดมันก็ไม่เหมือนกันนะ ส่งเลยครับเรียบร้อย มา มาดูกันฮะว่า จะกี่กิโลลิตรนะฮะ อ่าสองร้อยสามสิบเจ็ดกิโล โอ้ทำไมอันนี้วิ่งตั้งสองร้อยสามสิบเจ็ด <laughs> หารด้วย ใช้ไปทั้งทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าจุดแปดลิตรนะฮะหนึ่งศูนย์เก้าจุดแปดลิตร เท่ากับโอ้โหจริงนะนี่เพื่อนๆดูนะ สองจุดหนึ่งห้าแปดนะผมตีสองจุดหนึ่งห้านะฮะ เป็นเอกฉันท์นะเพื่อนๆ <laughs> กินน้ำมันนะใช้ได้เลยนะฮะแต่แรงม้ามันเยอะกว่าร้อยกว่าเลยนะ ถ้าเทียบกับเจ้า เอ็กซ์ จี กับ เอ็กซ์ ดี นะเพราะตัวนั้นเขาห้าร้อยสามสิบกับ สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยสี่สิบเก้าประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ test เพื่อความบันเทิงนะเพื่อนๆเป็นข้อมูลได้นิดหน่อย reference นะเพราะว่า เอ่อเขาเรียกอะไรนะปัจจัยการขับรถ เอ่อปัจจัยถนนปัจจัยการจราจรนะฮะมันไม่เหมือนกันด้วยนะครับเพราะผมไม่ได้ไป test ในสนามทดสอบเนาะอันนี้ก็ test เพื่อความเพลิดเพลินและกันเป็นข้อมูลได้นิดหน่อยให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็ยังไงถ้าชอบก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะฮะแสดงความคิดเห็นกันได้นะฮะยินดีรับฟังนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้มาไปทีหลังลาไปก่อนสวัสดีครับ